สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเมษานะจ๊ะ อยู่กันที่เกมไฮโลไทยนะจ๊ะ ในค่าย kingmaker นั่นเอง วันนี้เมษาพกทุนมา 500 บาทนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นเกมไฮโลและกำลังมองหาช่องทางที่จะเล่นเกมไฮโลสามารถทักมาหาเมษาได้ที่ @md19 @md19 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ หรือว่าตามกันมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์เลย เมษาแปะพิกัดไปให้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ มา เกมนี้เราดูกันไปก่อนเนาะ30เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอา20อันนี้ไปตาละ20นะโอ้ว่าจะแย่ๆสักหนึ่งกลุ่ม โอ้โห11ไฮโลจ้า
2
ดีนะแย่ไม่ติด
3 6
มา ถึงที่เราแล้วนะคะท่านผู้ชม มาจ้าเกมนี้เนาะสามารถเล่นในมือถือได้เลยนะจ๊ะมีทรูในมอลวอลเล็ตด้วยนะ <laughs> มีรับวอลเล็ตด้วยนะจ๊ะสามารถทักมาไม่สั่นเลยมาเราไปกันเบาๆก่อนเนาะรอบแรก อ้าวเอี่ยวมาปึ้งเอ้ย3
1
4เอี่ยวจ้าสวยมาก
3 4
ดอกแรกบวกมา200เปิดแรก200จ้า อ่ะ มาไปกันต่อไปกันต่อครับ ไปโดดไปสูง4 5 6 3 4 5 6ไปเลยจ้า ใจมันรัก11ไฮโลเนาะมันก็เลยต้องติด11ไฮโลไว้นิดนึงเนาะ ปึ้งมา โอ้ย3 3 3 4เอี่ยวตัวเดิมจ้ะ
1 3
ดีนะติด3 4 ไปนะรอดไปจ้า
4
โดนไปกรุบกริบเบาๆ20 บาทจ้ะ มาสู้กันต่อ ตัวเดิมไปเลย ปึ้ง แถมนะแถมอ่ะลงโต๊ดไปด้วยจ้า เราจะไปพาตัวโต๊ดนะแต่ส่วนใหญ่ตายตัวโต๊ดตลอดเลย ปึ้ง6มา โอ้โห
4
4 5 6จ้า
5 6
4 5 6จงยันไซจ้า โอ้โห ดอกนี้660จ้ะ หวานเจี๊ยบเลย มา ไปกันต่อจ้า อ่ะตัวเดิม4 5 6 3ไปดิ มาซ้ำมาจุกๆเลย รับไม่อั้นจ้า ปึ้ง โอ้โห6มาแล้ว ปึ้งโอ้โห5 6 6จ้าได้อยู่ได้อยู่เนอะได้อยู่เท่ากับบวก20จ้ะ
5 6 6
อ่ะ ดอกนี้ขอไปต่ำบ้างนะจ๊ะ เราไปต่ำกันบ้างจ้ะสูงแค่2 เม็ดพอเนาะ มา ขอจุกๆเลยนะจ๊ะ จุกๆเลยจุกๆเลยปึ้ง5ต่ำต่ำจ้า
2
5 ต่ำจ้า
3 5
สวยจ้าบวกไป300โอ้ยหวานเจี๊ยบเลย ปะกันต่อ รับไม่อั้นครับรับไม่อั้นเลยจ้ะ มาเลยจ้าดอกนี้ โอ้ยยังไงล่ะจ๊ะยังไงล่ะจ๊ะโอ้โหนี่ยังไม่หลุดสักไม้เลยนะเนี่ย
1 3
เอ้ยยังไม่หลุดสักไม้เลยนะจ๊ะ ว่าไม่ได้เด้อเอ๊ะ จะพอดีไหมไม่พออยู่แล้วเนาะ มันกำลังไหลกำลังมาเราต้องสู้จ้า อย่าไปหยองอย่าไปหยอง มาขออีกดอกละกัน เออ อุ้ย2 2 4เอี่ยวจ้า
1 2 4
พอได้นะ ประมาณนี้เรากันเนาะตอนนี้บวกมา 2,000 แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมษาด้วยนะจ๊ะสามารถทักมาหาเมษาได้ที่ @md19 นะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า